สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยให้กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกนะครับราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขเจ็ดสี่นะครับโทรศัพท์หรือแอดไลน์ไปที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า สี่ หก ศูนย์ สาม ห้า ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับ ผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับทำหน้าที่ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน่าตามลุ้นน่าตามเชียร์เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นสองคู่แล้วก็มีการชิงแชมป์อีกหนึ่งคู่นะครับถือว่าสัปดาห์นี้นี่คู่มวยนี้น่าลุ้นแล้วก็น่าชมน่าเชียร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี้ก็เป็นมวยรอบเลยนะครับ โดยเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบนะครับคนคนแพ้นี่ก็จะตกรอบทันทีเลยนะครับส่วนคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบต่อไปนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับหรือว่าคาโดโซนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าพระยาเพชรปตอนะครับหรือว่าชื่อเก่าหนึ่งธรณีนะครับเพชรจินดาพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงโนริสันนี่ก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าพระยานี่ก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เนื้อตัวนี้ก็ดีแล้วก็สวยทั้งคู่นะครับความสูงความยาวนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่านะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงโนริสันนี่ก็เป็นนักชกจากประเทศบราซิลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยภูเก็ตไฟท์คลับนะครับโดยมีทางด้านเล็กแสงมรกตดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับโนริสันนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายนะครับบูสู้ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดาด้วยนะครับมีแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะอีกสองไฟนะครับไฟล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสองไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์หนึ่งไฟด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินคู่ต่อสู้นะครับเจ้าพระยานี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอยุธยานะครับปัจจุบันก็รับราชการทหารนะครับเป็นทหารเกณฑ์อยู่นะครับก็เลยฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรปตอนะครับโดยมีทางด้านหมวดยอดปตอร้อยเอกวิริยุทธ์กองทรงนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับในบางครั้งบางทีก็จะไปฝากปั้มแล้วก็ซ้อมเก็บตัวที่ แสงเทียนน้อยด้วยนะครับที่โดยมีทางด้านโมเสสทอแสงเทียนน้อยนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมอีกทีนะครับในเจ้าพระยานี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายกับขวาเจอกันนะครับเจ้าพระยานี่เป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับรุนแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงเลยนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับอาวุธหลากหลายต้นๆนี้ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะครับสามฟอร์มหลังนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชนะสองไฟต์แล้วก็แพ้หนึ่งไฟต์นะครับสำหรับผลงานล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจ้าพระยานะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินสามไฟต์หลังนี่ชกในรูปแบบสามยกทั้งสิ้นเลยนะครับถนัดกับรูปแบบสามยกนะครับวันนี้ต้องมาชกในรูปแบบสามยกนะครับการยืนระยะท้ายๆน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ต้องดูการชกประกอบนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโนริสันที่ชกในรูปแบบห้ายกหลังๆนี่ชกรูปแบบห้ายกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับฉะนั้นการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่านะครับวันนี้เรทนะครับเรทหลังจากชั่งเสร็จนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงโนริสันนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสองเลยนะครับดูว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่ก็คุ้นเคยการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับไปปลายผ่านสามยกไปแล้วเพราะว่าคุ้นเคยกับการชกในรูปแบบห้ายกมากกว่านะครับเปรียบเทียบไปแล้วคู่นี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับคุ้นเคยกับการชกห้ายกมากกว่านะครับการยืนระยะท้ายๆน่าจะดีกว่านะครับเรทห้าสองนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สี่นะครับนัดแรกของทั้งคู่เลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือนรสิงห์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็พัฒนานิธิพัฒนายความนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็วิทยายุทธนะครับพอปิ่นมณีส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติจิตติสจโต้งปาจีนนะครับหรือว่าอภิชาติมวยไทยนะครับหรือว่านายกนกยานนายกป๊อตกบินบุรีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนรสิงห์นี้ก็มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชาติจิตตินะครับก็มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับคู่นี้เนื้อตัวก็ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนรสิงห์อาจจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับ ทางด้านนรสิงห์ฝ่ายแดงนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับปั้มตีรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะเลยนะครับแต่ว่าไฟสุดท้ายก็ถือว่าที่เวทีเมืองกรุงนะครับชกไว้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหลือเวทีเมืองกรุงไปสี่ปีเศษๆเลยนะครับแต่ว่าได้ไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรต่างจังหวัดอยู่บ้างนะครับ โดยที่ไฟสุดท้ายนะครับที่เวทีเมืองกรุงนะครับไฟนั้นก็ถือว่าเป็นไฟที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับไฟสุดท้ายก็โดนไล่ลงยกห้านะครับในข้อหาชกไม่สมศักดิ์ศรีนะครับในการชกกับจรวดศึกกกัมปนาทนะครับวันนั้นก็มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับโดนไล่ลงไปนะครับไฟล่าสุดที่เวทีเมืองกรุงนะครับเดือนสิงหาคมปีหกหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีภูธรที่ต่างจังหวัดอีกสามไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรโพสีนะครับมวยหูช่างนุ่นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกสองนะครับเพชรมงคลลูกบุญมีที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกยกสามเป็นต่อนะครับศิษย์สามก๊กที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไฟสุดท้ายก็ชกไว้เดือนกันยายนปีหกสองนะครับการชกไว้ไฟสุดท้ายเดือนกันยายนปีหกสองก็เท่ากับว่าเรือเวทีอยู่ประมาณสองปีเศษๆนะครับแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีภูธรนะครับก็ดูว่าเรือเวทีไปค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับฉะนั้นก็ต้องดูการชกบนเวทีประกอบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติกิตินี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยยิมนะครับโดยมีทางด้านเพชรศรีนินนะครับส่วนอาหารปีกไม้นะครับอดีตนักมวยเก่านะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับชาติจิตินี่ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเลยตีหน้าแรงเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันนะครับหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแล้วก็ชกเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับสภาพร่างกายดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องความเก๋าเรื่องกระดูกนี่ทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปค่อนข้างนานนะครับแต่ว่ามาเก็บตัวอยู่ที่พีเคแสนชัยนะครับความเชื่อถือก็เลยดูดีนะครับแล้วก็คู่ปั้มคู่ซ้อมค่อนข้างเยอะด้วยนะครับการบำรุงน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆก็ดูค่อนข้างดีนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยก็ถือว่าความเชื่อถือค่อนข้างดีนะครับเรทนะครับเรทวันนี้จึงเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่ขนาดว่าเรือเวทีไปสองปีเศษๆนะครับเรือเวทีที่เมืองเมืองกรุงประมาณสี่ปีเศษๆนะครับแต่ว่าไปเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีภูธรนะครับฉะนั้น ไฟสุดท้ายที่เวทีภูธรก็เดือนกันยาปีหก หกสองนะครับก็เท่ากับว่าเรือเวทีจริงๆนะครับก็สองปีเศษๆนะครับขนาดว่าเรือเวทีไปสองปีเศษๆนะครับเรทยังกลับมาเป็นต่อนะครับเพราะว่าไปฟิตซ้อมอยู่ที่ พีเคแสนชัยนะครับความเชื่อถือก็เลยดูดีกว่า ต้นๆผมมองว่าทางด้านนรสิงห์เนี่ยน่าจะใช้จังหวะฝีมือความเก่านะครับชิงทำออกนำไปก่อนนะครับสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าความเชื่อถือดูดีกว่าแล้วก็กระดูกมวยดูดีกว่าต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับน่าจะมีราคาให้ขยับขยายได้ไม่ยากนักนะครับแต่ถ้ามีราคานี่แนะนำให้ขยับขยายเลยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงก็เท่ากับว่าเหลือเวทีไปค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าต้นๆเชื่อว่านำไปก่อนแน่นอนนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับกระดูกดีกว่าแล้วก็ความเชื่อถืออยู่ที่ พีเคแสนชัยก็ดูได้เปรียบด้วยเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงนรสิงห์นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับแต่ถ้ามีราคานะครับขยับขยายบางทุนด้วยนะครับเพราะว่าเจ้านรสิงห์นี่เหลือเวทีไปสองปีเศษๆเลยนะครับมองมาที่ฝ่ายแดงนะครับนรสิงห์ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเลทล่าสุดเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่ครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างซุปเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ไปที่มวยสยามอ้อมน้อยที่ว่างนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือคาใจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับนะครับหรือว่าหลุยคาใจบ้านะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันม่วงนะครับหรือว่าคนหลวงพุ่มพันม่วงนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ เมื่อช่วงเช้านะครับมาขาดน้ำหนักขาดคนละนิดคนละหน่อยทั้งคู่นะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงคาเจบ้านี่มา หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์นี่ก็มา หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับเรียกว่าขาดคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงคาเจบ้านี่ก็เป็นนักชกจากประเทศบราซิลนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยภูเก็ตไฟท์คลับนะครับโดยมีทางด้านเล็กแสงมรกตนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยแรงนะครับคว้าคอเด้งตีบู๊ดูดันนะครับปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ มีชนะไปสองไฟต์นะครับแล้วก็แพ้หนึ่งไฟต์นะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีอยู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงคาใจบ้านะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเที่ยวนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิริลักษณ์มวยไทยนะครับมีทางด้านมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีพันตำรวจโทสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านรุ่งรัตน์นะครับรุ่งรัตน์ได้เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องแข้งซ้ายแรงไล่แขนขวางดันแทงแรงศอกสวนอันตรายเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินรุ่งรัตน์จะดูฟอร์มดีกว่านิดๆนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึงสองครั้งด้วยนะครับโดยครั้งแรกนี่ชกกันเมื่อตอนปีหกสองครับเป็นทางด้านรุ่งรัตน์ที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับล่าสุดนะครับชกกันปลายปีที่แล้วนะครับปลายปีหกสี่นะครับวันนั้นก็ไปเข้าเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านรุ่งรัตน์น้ำหนักปล่อยๆนะครับเป็นทางด้านรุ่งรัตน์ที่พลิกกลับมาต้นๆดูเป็นรองจังหวะดูเป็นรองนะครับไปปลายพลิกกลับมาเอาชนะคะแนนคาเจบ้าย้ำแค้นได้แบบไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่าสถิติที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านรุ่งรัตน์ที่ทำได้ดีกว่านะครับวันนี้เป็นไฟที่สามครับมาดูกันว่าทางด้านคาเจบ้าจะตีไข่แตกหรือว่าทางด้านรุ่งรัตน์ฝ่ายน้ำเงินจะทำแฮตทริกชนะเป็นครั้งที่สามได้สำเร็จนะครับโดยมีทางด้านโดยมีแชมป์นะครับ ซุปเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์เป็นเดิมพันนะครับ คู่นี้รูปเกมน่าจะออกมาในรูปแบบคู่คี่สูสีแน่นอนนะครับแต่ว่าทางนั้นคาเจบ้านี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักชกต่างประเทศที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับเคยปะทะแล้วก็เอาชนะนักมวยเบอร์ต้นๆของเมืองไทยมาก็หลายรายแล้วนะครับแต่ว่าน่าจะมาเจอกับทางรุ่งรัตน์ซึ่งเคยแพ้คะแนนมาแล้วถึงสองครั้งนะครับก็ดูว่าความเป็นมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินรุ่งรัตน์น่าจะดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญช่วงหลังๆนี่ ฟอร์มสดกว่าด้วยนะครับสามไฟสุดท้ายชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับคู่นี้หลังจากชั่งเสร็จนะครับเรทนี่คู่คี่สูสีเลยนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับเรทล่าสุดหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ใครต่อรองนะครับวันนี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนักมวยคนไทยความเป็นมวยก็น่าจะดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะหลักเหลี่ยมดูดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ดูดีกว่านิดๆด้วยวันนี้ก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านคาเจบ้าภูเก็ตไฟท์คลับย้ำแค้นเป็นครั้งที่สามนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดรุ่นซุปเปอร์เวลเตอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธุ์ม่วงครับเรทล่าสุดนี้ใครต่อรองครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับก็ฝากไว้ก่อนนะครับมวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องแอดมวยดังสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย ดี ยู เอ็น จี และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็จะได้รับโบนัสสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ คู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสายฟ้านักสู้ยิมนะครับหรือว่าเข้มมวยไทยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือขาววินอุบลนะครับหรือว่าเบียร์เก้าเก้าสายหนึ่งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดเลยนะครับคู่นี้เนื้อตัวก็สวยทั้งคู่นะครับความสูงความยาวนี่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าทางด้านฝ่ายแดงจอมสายฟ้านะครับทางด้านฝ่ายแดงสายฟ้านี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่นักสู้ยิมนะครับโดยมีทางด้านคุณอดิศักดิ์พงศ์สุขนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับเข่าในปั้มตีรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักศอกแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับสามไฟหลังนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือขาวนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับค่ายมวยวินอุบลนะครับโดยมีทางด้านเสือวินอุบลเป็นผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะเสือขาวนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องตีนเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าดันแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดหนักศอกแรงครับบูสู้ดุดันเลยนะครับสามไฟหลังนี่ก็ถือว่าฟอร์มดูเป็นรองนะครับชนะเพียงแค่หนึ่งไฟแล้วก็อีกสองไฟนี่แพ้รวดเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับสายฟ้าดูว่าฟอร์มดูได้เปรียบนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ถือว่ามาเข้าเวรแทนด้วยการเตรียมตัวก็ดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเดิมทีจะเป็นทางด้านยอดยออันดามันนะครับขึ้นป้ายชกไว้กับสายฟ้านะครับแต่ว่าถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาเสือขาววินอุบลมาเข้าไว้แทนนะครับซึ่งมีรายการต่อยอยู่แล้วนะครับประมาณปลายปลายเดือนนี้นะครับก็ดึงเอามาต่อยเร็วกว่าปกตินิดหน่อยนะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็น่าจะเป็นรองนักมวยตัวยืนอย่างทางด้านฝ่ายแดงสายฟ้าอยู่ดีนิดๆนะครับ เรทนะครับหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับสายฟ้าเป็นต่ออยู่ในราคาในราคาห้าต่อสี่นะครับเนื่องจากว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มดูสดกว่าด้วยนะครับวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับหลังคู่หลังคู่เอกคู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสายฟ้านักสู้ยิมนะครับฟอร์มสดกว่าการเตรียมตัวก็ดูดีกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเสือขาววินอุบลที่ฟอร์มดูเป็นรองไปได้แบบสนุกเลยนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ห้าสี่ฝ่ายแดงสายฟ้านักสู้ยิมนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงสายฟ้านักสู้ยิมครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเรทเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสองนะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงนะครับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งเพราะว่าการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ